เอาละครับก็กลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ ไหนมึงอยู่ไหนเนี่ย
ครับ
ฮัลโหล
ครับ
อ๋อเก็บเข่าใช่ไหมอยู่ข้างบนอ๋อเห็นอะไรนะเนี่ยเนี่ยแล้วเกมกูมันบั๊กอะไรเนี่ยมันมันไม่ขึ้นเมาอ่ะบนบนหน้าจอเนี่ยเวลากูเปิดกล่องเปิดอะไรอ่ะเจ้าก็เป็นอะไร แม่งบั๊กชิบหายเลย
เดี๋ยว stop stop ก่อน บางคนอาจจะคิดสงสัยว่าในคลิปมันก็มีปกติ แต่ว่าตอนที่ผมเล่นนะครับ มันไม่มีนะครับ
โอเคครับจากรอบก่อนนะครับที่เราตายไปนะครับขึ้นไปถึงแล้วนะ
หากลับอะ โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย หวังว่าเราจะไม่ตายอีกนะครับผม
ไปไหนไปไหนน่ะ
อยู่หลังมึงเนี่ย
ตักคอก่อน
เนี่ยก็อยู่หลังมึงเนี่ย
เจ้าหมาเรียก
ไปไปหาตัดเอ้ยไปหาโคดออกซิเจนไหมทำประตูนรกเลย
เออเดี๋ยวเองจะ บินบอลเอกกัน
แป๊บนึงขอปั๊บอะไรนิดนึงก่อน สำหรับอุ้ย ตกมันอยู่ไหนวะไอ้ซอมบี้เนี่ย ได้ยินเสียงมันขากเสลดอยู่แถวไหนวะ
นี่ไปมานี่ไป
อ๋อนี่นี่นี่มัน <laughs> มันอยู่บนต้นไม้ ยังปีนซอมบี้มันปีนต้นไม้
เอา
เสียงโคตรดังเลย
เอานี่ไปดิ ไปเอานี่ไปเรื่อยแดงเอาไหม
เสียงเกมโคตรดัง
เอาไหมเอาไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงขออนุญาตลดเสียงก่อน
เอาไปเลยอยู่บ้านนะเอาไหม
เอาถั่วเอาถั่ว
เอาเอาเอา
เนี่ยมันปีนต้นไม้ไปแล้วชอบปีนต้นไม้วะ
ข่าวด่วนครับ ขณะนี้พวกมนุษย์ มันทำการสังหารพวกของเรา มันไม่เกรงใจพวกเราเลยนะครับ ซึ่งพวกเราต้องฆ่ามันให้เร็วที่สุด เข้าใจไหมพวกซอมบี้ทั้งหลาย อย่าตกเป็นเหยื่อของมนุษย์โดยเด็ดขาด พวกมันกำลังจะทำให้เราไว้ใจ และมันก็จะฆ่าเราทิ้ง เออ
เรานี่เรานี่
แป๊บนึง
มาอีกแล้วพี่จะมา
แป๊บนึงเสียงเสียงมันดังเกินไอ้เหี้ยเดี๋ยวปรับเสียงก่อน
Surprise, motherfucker.
อุ้ยอุ้ย
ว้ายว้ายซอมบี้จิ๋วซอมบี้จิ๋วซอมบี้จิ๋ว
เฮ้ยมันลูกซอมบี้ เฮ้ยลูกชาวบ้านเฮ้ยช่วยกูด้วยกูจะตาย อุ้ย skeleton skeleton โอ้โหสองตัว skeleton สองตัว
ไม่ใช่
โอเคขึ้นมาละ มานอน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 ก่อนอุ้ยอุ้ย
อ้าวซอมบี้จิ๋วซอมบี้จิ๋ว เอามันมันวิ่งไล่วิ่งไล่นี่นี่นี่ เข้าบ้านเข้าบ้าน จับซอมบี้ จิ๋ว
กูจะตายแล้วเนี่ยกูจะตาย
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
กูจะตาย
เข้าบ้าน มันไล่มา ซอมบี้กับซอมบี้
โง่
ไป
เข้าบ้านเข้าบ้าน
เลี้ยงหมาไหม
โอ้ยเกือบตายเหี้ย
เลี้ยงเลี้ยงหมาเนาะเลี้ยงหมา
มี มีมีเข่าให้กินไหม
มันมาอีกแก้วมันมาอีกแก้ว
มีเข่าให้กินไหม
ใครยอมใครมาดิ เอ้าเอ้ามันหายไปไหนแล้ว
เอาเอาเอาดาบเพชรมาให้เอ้ยเอาดาบทองมาให้กูทำไม
ยืนอัด
อาหารอาหารอาหารเอาอาหารมาอาหาร ไม่มีจริงเนี่ยอาหารเนี่ย ฮัลโหล นอนก่อนนอนก่อนตอนเนี้ยนอนก่อนมานอนมานอนเออ
หรือดาบนอน นี่นี่นี่
โอเคสวยสวยสวย
ไปไป ไปไปดูทำโม
โอ้เกือบตายเตรียมเตรียม pickaxe เพชรมา
เดี๋ยวมาละ
โอเค
กี่อันอ่ะเอากี่อันอ่ะ
อันเดียวอันเดียวแล้วก็ไปบ่อนลาวาข้างล่างเหมืองอ่ะข้างล่างไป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 เหมืองข้างล่าง โอ้
จะดู
แม่งมีตัวอะไรลบอยู่ในหลืบด้วย มาดูนี่มันมีตัวอะไรลบอยู่ในหลืบด้วย
เปอร์เปอร์
เอ้ยมันเข้าไปแล้ว
เปอร์
มานี่มานี่มานี่
อ่ะอ่ะอ่ะ
เชื่องดีนี่หว่าเชื่องดี
ระเบิดระเบิด ระเบิดเมืองระเบิดเมือง เออนั่นแหละ
มันไม่มีตรงไหนที่เป็นแบบลาวาเป็นแอ่งเลยนี่วะเอ่อ แถวนี้เริ่มไม่มีอะไรแล้ว
Surprise, motherfucker.
อุ้ย creeper เอาไง
บึ้ง
เสียวมันระเบิดจริงๆนั่นไงระเบิดอยู่ไหนเนี่ยเอ้ยมาตรงนี้มาตรงนี้ มาตรงนี้มาตรงนี้มีลาวาเป็นแอ่งเลยมันมาตรงนี้หิวของอีกแล้ว อ้าวเซิร์ฟมึง lag มาตรงนี้มาตรงนี้นี่นี่มาตรงนี้ มึงไม่ต้องปักดอกไฟน่ะมานี่
จำทางให้ได้จำทางไว้
มานี่เนี่ยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้มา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 นี่ เดี๋ยวกูราดน้ำให้ มาตรงนี้มาตรงนี้มาคุดตรงนี้ นี่ในน้ำนี่ปลอดภัยกว่า ลงลงไปในน้ำลงไปในน้ำลงไปในน้ำ เออเดี๋ยวขุดรอบๆไปสิบสี่ก้อน สิบสี่สิบสี่ก้อน
โอ้ยโอ้ยตกใจหมด เกือบตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูหาแร่รอเดี๋ยวกูหาแร่รอ กลับบ้านเลยไหมอยู่ไหนเนี่ยอยู่ที่เดิมไหม
พวกอันแล้ว
เออมึงกุด เออเออสิพวกกันอยู่ที่เดิมไหมเนี่ย
เดินมาที่เดิม
เอ้ยตักน้ำมาดา เออไม่ต้องตักหรอกไม่ต้องตักหรอกไม่ต้องตักหรอกข้างบนมีน้ำเยอะแยะโอเคไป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  เอามึงมึงอยู่ไหนนี่
อยู่เอาสีแดง
ไปมึงไปทำอะไรข้างล่าง อยู่ออกซิเจนนะ
เอ้ยเอ้ยทิ้ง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 ไปทำไมวะ
นั่นดิอ้าว
ต้องทำทำทางเอาบันไดขึ้นไปบันไดบันได
บอก
เอาบันไดทำบันได อันนี้มันคืออะไรวะนี่อันนี้อันนี้นั่นนั่นเนี่ย
เออ อันนี้มันมีประโยชน์อย่างเดียวคือทำสายหล่อฟ้า เขาเลยไม่ค่อยคุดกันนะฮะเซิร์ฟมึงแรก ยังไม่มืด
อันนี้มืดอยู่นี่
ยังไม่มืดยังไม่มืด
มืดแล้ว
อ๋อมืดแล้วนะ
ข้างบนมืดแล้ว
บรรยากาศแม่งวังเวงเหลือเกินอุ้ยซอมบี้มาซอมบี้มาซอมบี้มา
ต้อง
รีบนอนรีบนอนเออ
เราจะตั้งอันนั้นไว้ตรงไหน เองตั้ง obsidian ไว้ตรงไหน
ตั้งไว้หน้าบ้านเลยก็ได้มั้ง เอามึงอยู่ไหนเนี่ย
ตัดไฟ หาอาหารอยู่
ต้องต้องเอ็งต้องเลี้ยงสัตว์ไหมเอ็งต้องเลี้ยงสัตว์เนาะ แต่ว่าเอ็งมีมีมีหาอะไรกินอะไรตอนนี้
เอาไหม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  ออกมานี่ดิ จะกินไหม
คลิกขวาให้มัน
ไปไปห้องน่ะ
คลิกขวาให้มัน
นี่ได้ได้ มันเออเนี่ยได้แล้วนี่นี่นี่
เอาเอามันไปเขาบ้านนะมันไปเขาบ้าน
เฮ้ยมา ทำไมทำไมมันก็นั่งอ่ะ
ก็กดก็กดคลิกขวาตัวให้มันลุกกดคลิกขวาให้มันลุก
เออมานี่มานี่ เอา มานี่ดิมานี่
มันจะเดินตามไปเองไม่ต้องรอดดอก
ต้องเลือกกันเลย
ไม่ต้องรอดดอกมันจะเดินตามมึงไปทุกที่
หมาเฝ้าบ้านไว้แล้วเองเอาหมาเฝ้าไว้บ้านนะ
เอาไว้บ้านเองเอาไปนรกกระต่ายแล้ววะฮะ
มาเองทำ obsidian ได้ไหม obsidian ได้อาหารมาหกอันมามาเอามากินนี่มาเอามากิน อาหารเต็มหลอดยังอ่ะ
เอ้า
ไม่เอาเนี่ย
มันดิ่งเข้าตัวมึงโอเค เดี๋ยวกูไปหาเออล่อสัตว์มาก่อนเด้อเพราะว่ามันจำเป็นต้องกินเนื้อสัตว์จริงๆเองอ่ะ
เลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่ไหมเลี้ยงไก่
กิน ไหนไก่
แล้วแล้วแล้วหมูมันกินอะไรหมูอ่ะ
หมูแครอทมันกินแพงไอ้ห่านี่หมูน่ะ
แต่ไอ้นั่นน่ะวัววัววัว วัวกินหญ้า
วัวกินวัวกินเข่าวัวกินเข่ากิน
เขาฮะ
เข่าสีทอง
อ๋อนั่นเองก็เลี้ยงวัวได้ดิ
ได้ เดี๋ยวกูไปหาอยู่เนี่ย
หมา
ขอคั่นรายการสักแป๊บหนึ่งนะครับคือไม่ใช่เลยหรอกครับก็คือคลิปมันสั้นเกินไปก็เลยอยากคั่นรายการนะครับให้มันปวดหัวนิดนึงเดือนนี้มีผู้ติดตามอยู่ประมาณหกสิบคนนะครับถ้าเกิดคนเจ็ดสิบล้านคนช่วยกันกดติดตามคนละหนึ่งคนผมจะมีผู้ติดตามเจ็ดสิบล้านคนครับขอบคุณครับ
ป่า
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
อุ้ย
อะไร
กูเจอโจร
ฮะ
กูเจอโจร
เอ้าตายเลยเอ็งสู้มันไม่ได้นะ
แต่ว่าเองไม่ต้องไปนี่มันหรอกอยู่เฉยๆของเองก็พอ
แต่ถ้าเกิดเอ็งเดินไปใกล้มันมันจะขาด
ไม่ไม่มันไม่ขาเองมันไม่มีทางขาเอง
ไม่หรอก
เพราะว่ามันจะยิงเอง
ไอ้สัส
เอาเงียบไหมล่ะกูยังไม่เจอสัตว์สักตัวเลยตอนนี้น่ะในป่าไม่มีตัวอะไรเกิดเลย
มันเกิดอะไรขึ้นนะ
หมามันเห่าแสดงว่า มี monster อยู่ใกล้ๆ
แล้วหมาอยู่ในบ้านออกมา นี่ชัวร์
นี่ไงซอมบี้กูเจอแล้วกูเจอซอมบี้แล้ว เรียบร้อยตาย อุ้ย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 กูได้ยินเสียงโครงกระดูก นั่นไงมันยิงกูแล้วมันยิงกูแล้ว
เอ็งจะขามันหรือเอ็งจะเลี้ยง
ใคร
ไก่พวกหมู
อุ้ยกูเจอแกะกูเจอแกะ
เลี้ยงเลี้ยงมัน
เลี้ยงเองเลี้ยงเอง
กินอะไร
มีแค่ตัวเดียวเองไอ้เหี้ย
เอ็งอยาก
แม่งมีแค่ตัวเดียวเอง มานี่มานี่
กินอะไรล่ะ กูเจอวัว
มามา ฮะ
โอ้โอ้ เจอวัว
เจอเจอวัวนะ อุ้ย โครงกระดูกยิงกูตายละโดนแดดเผาตายโง่
วัวหาย
แจ้งอบตเถอะ เอาเอาไว้ในบ้านก่อนเอาไว้ในบ้านก่อน
เออขอบ้าน ก็ปิดกับดาครับ
เอาซัดเข้าบ้าน
เอามาเอามา
มึงก็กด กดให้หมานั่งถั่วมันจะได้ไม่ต้องตามมึง
พอเลย
เอาเอา obsidian มาจะทำประตูนรกทำประตูนรก เอา obsidian มา obsidian obsidian สวย
ทำยังไงถึงจะ
เอาถ่านมาทำไมเอา redstone มาทำไมเอ่อ ทำตรงไหนดีวะทำตรงนี้เนาะ
ตรงที่มันไม่ไม่ไม่คิดว่าจะมี monster ออกมาได้
ตรงนี้เนาะ
เตอร์จะไม่เขา เอาละจุดวับ
จุดว่ามีไอหินนั่นไหมไอ
มันมัน
ฟินอะฟินอะ ไม่มีเลยบ้านเอง วัวเก๊กก้าว่ะมันจะออกวัวมันจะออก มึงมึงกดให้หมามึงนั่งดิ มึงกดให้หมามึงนั่งดิมันตามไปทุกที่เลยเนี่ยเอ้ยนอนก่อนนอนก่อนนอนก่อน นอนก่อนนอนก่อนมามานอนมานอนมานอน
เอาหมามามาเอาหมาไปไหนเจ๊ ให้มันออกมา มา